สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุ่นจะมาทำคลิปแรนดอมนะคะ ในหัวข้อที่ว่าเขาจริงจังกับเราไหมนะคะ คลิปนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าใครที่บังเอิญผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ เอออาจจะมีลักษณะหรือว่ามีเรื่องราวที่มันตรงกับคุณนะคะ ก็ เออลองมาฟังคำทำนายดูเนาะ สำหรับเรื่องราวของคุณกับเขาเนี่ยความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อคุณเขามีความเครียดนะคะมันเหมือนความสัมพันธ์ของคุณกับเขาว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่หยุดนิ่งอาจจะไม่ได้มีการพูดคุยใดๆนะคะ แล้วมันทำให้เขารู้สึกเครียดเขาเครียดเขากังวลใจอะค่ะเขาอยากได้รับการติดต่อสื่อสารเขารู้สึกว่าตอนนี้นะคะมันเป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งมากๆอันนี้นุ่นไม่แน่ใจว่าเกิดจากคุณนิ่งก่อนหรือตัวเขานิ่งก่อนนะคะ แต่ความสัมพันธ์ณตอนนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเครียดเขากังวลใจนะคะเขาไม่อยากให้เรื่องราวมันนิ่งขนาดนี้นะคะ ส่วนความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะเขารู้สึกว่ามันเป็นความเสียใจ มันมีเรื่องราวของรักสามเศร้าไหมถ้าตัวคุณนะคะมีคอมมิตเมนต์อยู่หรือเปล่าหรือตัวเขาเองที่เป็นคนที่มีเรื่องราวความเสียใจหรืออาจจะเป็นตัวเขาที่ผ่านความเจ็บปวดเสียใจในเรื่องความรักมาและอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะพอคุณอาจจะมาแสดงความรักอาจจะมาทุ่มเทให้เขาเนี่ยเขาเลยยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจนะคะแต่จริงๆเขารู้สึกดีกับคุณนะรู้สึกดีและรู้สึกว่า เออมองเห็นถึงความพยายามมองเห็นถึงความทุ่มเทที่คุณให้เขาอะค่ะแต่เหมือนกับเขายังมีเรื่องราวที่มันเจ็บปวดอยู่เขาอาจจะยังไม่พร้อม แล้วนี่มันอาจเป็นสาเหตุหนึ่งนะคะที่ให้ทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันนิ่งและคุณเองก็อาจจะเป็นฝ่ายนิ่งตามเขาไปด้วยนะคะเพราะอาจจะเป็นเขาเองที่ไม่พร้อมที่จะรับความสัมพันธ์จากคุณนะเป็นเขาเองที่ยังเจ็บปวดในความสัมพันธ์ครั้งนี้และทำให้คุณรู้สึกเจ็บปวดในการที่เขาไม่ได้ยอมรับหรือว่าเออไม่ได้รับความรักจากคุณนะคะ มันทำให้ความรู้สึกเนี่ยเออในการที่จะคุยต่อเนี่ยคุณอาจจะหยุดนิ่งลงหรือคุณคิดว่าไม่รู้ว่าจะพยายามต่อเพื่ออะไรในเมื่อเขาไม่คิดจะเปิดใจอะนะคะเหมือนคุณเองก็เลยเลือกที่จะนิ่งไปเหมือนกันเพื่อที่จะเยียวยาตัวเองอะค่ะ เรามาตอบหัวข้อว่าเขาจริงจังกับคุณไหมนะคะ เออมันต้องดูกันไปยาวๆอ่ะเขาคนนี้เป็นคนที่เวลารักใครเขารักจริงนะแต่ว่าอาจจะต้องให้เวลาเขาแล้วเขาอาจจะรักคนยากรักคนช้าหรืออาจจะไม่ได้รักใครง่ายๆอะค่ะเหมือนกับว่าความรักครั้งนี้ มันมีคู่แข่ง คุณเองอ่ะมีคู่แข่ง เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเองก็เป็นคนหน้าตาดีนะคะ มีเสน่ห์ มีคนให้ความสนใจเขาเยอะเหมือนกัน เขาก็คิดว่าเขาอาจจะมีตัวเลือก มีทางเลือก หรือว่าอยากเลือกคนที่ดีที่สุด เพื่อที่จะไม่ให้ทำให้เขาอะค่ะ ต้องเจอกับความผิดหวังเสียใจ เหมือนกับที่เขาเคยเจอมานะคะ เขาจึงอาจจะอยากรอบคอบในความสัมพันธ์ให้ดีที่สุด อาจจะอยากใช้เวลาในการไตร่ตรอง ในการเลือกคนให้นานที่สุดนะคะ พอ พอเขาเลือกที่จะทำแบบเนี้ย มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเกิดความท้อแท้เนาะ คนพยายามอะค่ะ คือมันต้องเหนื่อยกว่าคนที่แบบเป็นคนรับอยู่แล้ว ยิ่งพยายามมากเท่าไหร่นะคะ คุณก็ยิ่งรู้สึกว่าคุณเหนื่อย คุณรู้สึกว่าท้อ เพราะเขาเองก็อาจจะไม่ได้แสดงออกมากมายว่าเขาสนใจคุณนะคะ คุณเลยมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้จริงจังกับคุณ เขาแบบว่าไม่ได้ให้ความสนใจคุณนะคะ แต่จริงๆแล้วอะเขาเป็นคนที่ เวลารักใครเขารักจริงนะ แล้วเขาก็ให้เออความสนใจคุณแล้วด้วย เพียงแต่ว่าเขาอาจจะยังไม่ได้แสดงออก หรืออาจจะยังไม่เข้าใจหัวใจตัวเอง หรือว่ายังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้นะ แล้วเขาก็จริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ แต่เขาแค่อยากเออรอให้มันนานกว่านี้อะค่ะ การนานของเขาเนี่ย การตัดสินใจของเขามันอาจจะทำให้แบบ คุณรอไม่ไหว หรือคุณรู้สึกว่าเออในเมื่อเขาไม่ได้คิดที่จะมีคุณในชีวิต หรือว่าเขาไม่ได้จริงจังกับคุณเนี่ย คุณอาจจะอยากแบบเออฉันยอมแพ้อะ คุณอาจจะอยากยอมแพ้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณก็เลยเลือกที่จะนิ่ง คุณก็เลยเลือกที่จะเดินจาก ในเมื่อเขาเลือกที่จะมองที่อดีต ไม่ได้มองถึงปัจจุบัน ไม่ได้มองถึงสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขานะคะ คุณอาจจะตัดสินใจที่จะเดินจากไปเนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่าแล้วหลังจากนี้นะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ เออจากไพ่ที่นุ่นเห็นเนี่ย คือเขาอะชอบคุณแล้วล่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ชอบ ไม่ใช่ว่าเขาไม่สนใจนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่คิด ไม่ใช่ว่าเขาไม่รู้นะ ถึงสิ่งดีๆที่คุณให้เขาอะ เขารับรู้และเขาคิดตลอดนะคะ และเขาแบบก็ให้ความสนใจคุณด้วย แต่เขานะคะเลือกที่จะไม่แสดงออกหรือว่าคิดในด้านเดียวอะ ด้านของความรู้สึกของเขาอะ จนลืมคิดถึงความรู้สึกของคุณน่ะ แล้วพอคุณนิ่งไปจริงๆ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาเครียดอะ เขาก็เลยอยากขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง อยากจะให้คุณนะคะ ให้โอกาสเขา อยากจะขอโอกาสจากคุณและเขาจะรักษาโอกาสนี้ให้ดี จะรักษาคุณไว้ให้ดีกว่านี้ จะพยายามเออมอบความรักให้คุณเห็นมากกว่านี้ เหมือนเขาอยากได้โอกาสจากคุณ และเขาจะแสดงออกความรักให้คุณเห็นนะคะ การถ้าคุณให้โอกาสเขาเนี่ย เขาจะเออดูแลคุณอย่างดี จะใส่ใจคุณ เหมือนกับเขารู้แล้วอะค่ะว่าหัวใจของเขาคือมีคุณอยู่ เขารู้แล้วว่าตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกรักคุณ เขารู้แล้วว่าตอนนี้ คุณน่ะได้เข้ามาทำให้ชีวิตเขาเนี่ยเออมีความสุขด้วยความดีของคุณด้วยความห่วงใยของคุณด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณน่ะมันทำให้เขาอ่ะเอออยากจะเริ่มต้นใหม่แล้วหรือว่ามีมีความพร้อมที่จะมีความรักใหม่กับคุณแล้วอะค่ะเขาอาจจะมีการกลับมาขอโอกาสจากคุณและมาแสดงออกถึงความรักกับคุณอาจจะมีการจีบคุณหรืออาจจะกลับมาขอโอกาสคุณและเดินหน้าสานสัมพันธ์กับคุณนะคะหลังจากนี้ ก็ยังไงก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะว่าจะให้โอกาสเขาไหมนะคะแต่ว่าเขาอะเริ่มจะคิดได้แล้วและคิดได้จริงๆด้วยนะคะ ก็สรุปว่านะคะเขาจริงจังกับคุณไหมเขาจริงจังกับคุณนะคะแต่เขาอาจจะเป็นคนที่รู้ใจตัวเองช้าเกินไปเมื่อเขารู้ว่าเออทำให้คุณเสียใจทำให้คุณเผลอปล่อยมือหรือว่าคุณแบบไม่อยากไปต่อแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไตร่ตรองแล้วอาจจะมาขอโอกาสกับคุณนะเพราะว่าเขาเองอ่ะก็เริ่มรู้สึกตัวแล้วล่ะว่าน่าจะตกหลุมรักคุณนะคะยังไงก็เอาใจช่วยนะคะขอให้คุณสมหวังในความรักครั้งนี้ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนะคะฝากกดไลค์ฝากแชร์ฝาก subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะขอบคุณนะคะสำหรับคำติชมต่างๆนะและที่สำคัญนะคะขอบคุณลูกดวงนะคะที่ทักมาดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวนุ่นจะแนบรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวไว้ใต้คลิปนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย